สวัสดีครับ ผมพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้ สิมาทำ หมูผัดพริกแกงใต้ใส่สตรอ ก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับผมพี่น้อง มา ใส่น้ำมันจักหน่อยครับผมแล้วก็ พริกแกงใต้ครับผมแล้วก็มี กะปิเคยจักหน่อยครับผมคลุกเคล้าให้หอมๆครับผมก็ ใส่หมูลงไปเลยครับผมเป็นหมูกระดูกอ่อนครับพี่น้อง ก็ ใส่น้ำจักหน่อยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผมเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้ากับหมูจักหน่อย คลุกเคล้าไปเลยครับพี่น้อง คุเลคุเลเข้าไป แล้วก็ปิดฝาไว้จักหน่อยครับ แล้วก็มาเบิ่งจักหน่อยคือหมูก็เริ่มสุกแล้วก็ปรุง อ่าผงนัวจักหน่อยครับผมแล้วก็ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้องแล้วก็รสดีครับผมบ่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวมันสิเค็มเพราะว่าเครื่องปรุงของพริกแกงใต้มันมีความเค็มอยู่แล้วครับแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยครับ คุเลคุเลเข้ากัน แล้วก็ปิดฝาไว้ทิ้งไว้จักสองนาทีครับพี่น้อง ครบสองนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ ใส่สตอลงไปเลยครับผมคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเลยครับพี่น้องคุเลคุเลคุเลเข้าไป ซิมจักหน่อยมันก็สิจางจักหน่อยพี่น้องก็ ใส่น้ำปลาจักหน่อยบ่ต้องใส่หลายพี่น้องใส่จักนิดเดียวพอ เพื่อให้มันมีรสชาติแล้วก็คุเลคุเลเข้าไป อันนี้ สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ทำให้มันหอมมากยิ่งขึ้นพี่น้อง มันต้องใส่นี่ครับผม ใบมะกรูดซอยครับผมก็คุเลคุเลเข้าไป แล้วก็ ปิดฝาไว้ครับทิ้งไว้นาทีหนึ่งครับพี่น้อง นาทีหนึ่งก็แป๊บเดียวครับ ก็ ฮอดแล้วครับพี่น้อง เอามาเปิดฝาเบิ่งนี่คือ สุดยอดแห่งความอร่อยแล้วครับพี่น้อง สีสันสวยงาม รสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับแซ่บ สุดยอดแล้วครับพี่น้องอาหารอีสาน